เปิดตัวรอบปฐมทัศน์ให้ชมกันไปแล้วสำหรับภาพยนตร์ไทยที่ตั้งเป้าเป็นพลังดัน Soft Power ไปสู่สายตาโลกด้วยการหยิบวัฒนธรรมผ่านยุคสมัยอันเฟื่องฟูมาบอกเล่าเรื่องราวที่ถูกผูกขึ้นด้วยจินตนาการนำแสดงโดยนักแสดงดังที่ประสบความสำเร็จจากซีรีส์ KinnPorsche The Series อย่าง ภาคภูมิ ร่มไทรทอง มาย ณัฐวิญญ์ วัฒนกิติพัฒน์ อาโป ณัฐวิญญ์ วัฒนกิติพัฒน์ อาโป อัศวภัทร์ ผลพิบูลย์ตามเนื้อเรื่องที่พูดถึงยุคสมัยครั้งอดีตของสยามประเทศปลายสมัยรัชกาลที่ 3 ความรุ่งเรืองแห่งอารยะที่แผ่ขยายมายังไทยในแทบทุกรูปหลอมรวมกลายเป็นวัฒนธรรมที่งดงาม แต่ด้านมืดดำก็คลืบคลานมาพร้อมๆกับแสงสว่างที่เจิดจรัสการเมือง วัฒนธรรม ความรัก การเอาตัวรอดของมนุษย์พื้นฐานเหล่านี้ถูกก่อสร้างมาเป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแมนสรวง ก่อนอื่นเลย แมนสรวง นั้นอาจจะเป็นหนังสำหรับคนที่หลงใหลในวัฒนธรรมซึ่งคนที่ศึกษาประวัติศาสตร์ หรือเสพงานศิลปะแขนงต่างๆ น่าจะทำให้อิ่มเอมในระดับหนึ่ง แต่อาจจะยังไม่เต็มที่มากนัก ด้วยการผูกเรื่องที่เล่าประเด็นการสืบหาความจริงเสียมากกว่า จึงทำให้งานศิลป์ที่สื่อมาทำได้เพียงผ่าน prop เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเสียมากกว่า การหลอมรวมวัฒนธรรมในยุคนั้น เรื่องนี้บทหนักตกไปอยู่ที่อาโปณัฐวิญญ์ จะเรียกว่าแบกทั้งเรื่องก็เหมือนจะได้ เพราะเป็นตัวละครหลักซึ่งมีปมค่อนข้างเยอะไหนจะเป็นลูกกำพร้า ไหนจะชอบการร่ายรำ ไหนจะต้องเปลืองตัว ไหนจะถูกใส่ร้ายและทำงานใหญ่เสี่ยงชีวิต แต่ชื่นชมที่กล้าหยิบความสัมพันธ์และการกดขี่มาเล่าผ่านตัวละคร ถามว่าอาโปเอาอยู่ไหมก็สามารถดูได้ทั้งเรื่อง และที่ขอชื่นชมอย่างมากคือการเตรียมตัวเรื่องงานนาฏศิลป์ ใครที่ตั้งใจจะเข้าไปดูโมเมนต์เลิฟซีนแบบดูเดือดของ มายอาโป ในเรื่องอยากให้ทำใจนิดนึง และอยากให้ลบภาพของ KinnPorsche จากซีรีส์ออกให้หมดเพราะเรื่องนี้อาจทำให้คุณผิดหวัง แต่ที่ไม่ผิดหวังและอยาก spoil คือการเล่าเรื่องที่ทำให้ติดตามและดูไปได้เรื่อยๆ มีความพลิกแพลงเหมือนกำลังดูฉากร่ายรำในหนังจีน และท้องเรื่องการสืบสวนโคนันเลยทีเดียว การเปิดตัวฉากแรกของพี่ออนออนอนงทำให้รู้สึกว้าวได้ทั้งมุมการจัดวางต่างๆ มันดูทรงพลังและขนลุกในขณะเดียวกัน การหยิบนำประเด็นการเมืองของคนชนชั้นขุนนางผู้มีอำนาจมาตั้งธงทำให้มีแรงกระเพื่อมมาถึงชนชั้นล่างของสังคมนั่นทำให้เห็นภาพชัดขึ้นและอาจจะทำให้คุณนั้นอินกับหนังเรื่องนี้ก็เป็นไปได้ แมนสรวงยังมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แทรกอยู่ในหนังอีกหลายมุมซึ่งถ้าหากพื้นฐานประวัติวัฒนธรรมไม่มีในระดับหนึ่ง หรือไม่ทำการบ้านมาก่อนนั้นก็อาจจะมองสิ่งเล็กๆที่ซึมอยู่ในนั้นได้ยากเลยทีเดียวแต่ทั้งนี้นี่เป็นเพียงมุมมองของผู้เขียนเท่านั้น อยากจะรู้ว่าเป็นอย่างไรอยากให้ลองไปชมกันดูภาพยนตร์ไทยเรื่องแมนสรวงในโรงภาพยนตร์วันที่ 24 สิงหาคมนี้